มื้อนี้ครับบาร์บีคิว อาหารทะเล แต่ยังกินไม่ได้ครับ รอคุณหนูเขาเต้น หิวข้าวครับ คุณหนูเร็วๆนะครับ ยังอีก เต้นคนเดียว แต่ดูสิครับ ทุกคนรอ ทุกคนรอ แค่คนคนเดียว ไม่มีใครได้กินสักคนครับ คุณหนูครับ ดูสิครับ คนรอ ว้าว มื้อนี้ครับบาร์บีคิว อาหารทะเล แต่ยังกินไม่ได้ครับ รอคุณหนูเขาเต้น หิวข้าวครับ คุณหนูเร็วๆนะครับ ยังอีก เต้นคนเดียว แต่ดูสิครับ ทุกคนรอ ทุกคนรอ แค่คนคนเดียว ไม่มีใครได้กินสักคนครับ คุณหนูครับ ดูสิครับ คนรอ